สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีแม่ๆและ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ <laughs> เปลี่ยนลุคอีกแล้ว เออเปลี่ยนแบบลุคผู้ชายเนาะมันนี้เนาะ <laughs> ไม่ใช่ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมาเลาะทุ่งเลาะทางมาดูสามีเกี่ยวหญ้ากันค่ะพี่น้องค่ะ นางเกี่ยวหญ้ามาให้งัวพี่น้องนางเกี่ยวหญ้า <laughs> นางเกี่ยวกา มาดูกันนะคะมาให้กำลังใจสามีค่ะ สามีเราเป็นคนขยันค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาแต่เช้าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยวหญ้าอยู่เรือนเพิ่นเพิ่นก็เลยมาเกี่ยวอยู่พี่เมื่อวานเพิ่นก็มาแต่เช้าแต่ว่าเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็เมือพี่น้อง วันนี้ก็เลยจะมาให้กำลังใจสามีสุดที่รักของเรานั่นเองค่ะ ที่จริงใส่อันหูฟังเนี่ยบ่ได้ใส่อัน บลูทูธเด้อพี่น้องเนาะอันเหน็บไว้ซื่อๆ นางกำลังเกี่ยวหญ้าอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งว่านางเกี่ยวหญ้าฮอดไสแล้ว <laughs> ข้าวนาปีนี้งามอดีพี่น้องปีกายนี้ มีแต่หญ้าปีนี้งามอดี หญ้าก็มีแต่ก็บ่หลาย หอมเด้หอมข้าวเด้ <laughs> อันนี้จะเป็นตะกร้านะคะ แต่ว่าหญ้าเต็มพี่น้อง เออนางเกี่ยวจั่งซี้พี่น้องจ๋า เท่าคานมันเจ้าคือบ่เกี่ยวซะ ไอ้คานมันจะไปเกี่ยว ไปเกี่ยวกกข้าวนำบ่จัก <laughs> อันนี้นะมีแต่หญ้าได้อยู่กะนะพี่น้องอันใบขอดๆเหลืองๆนี่นะ มาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวจักสอบมื้อนี้นะ
สอบเดียว
คือเกี่ยวน้อยแท้
เพราะว่า มี
ฮะ
เดียวเกี่ยวคนเดียวก็เอาสอบเดียว
ว่ามันสิอิ่มแต่สามตัวนะ
อย่ามัน
อ้าว
เมื่อเราสิเลี้ยงเราก็สิเลี้ยงเราอยู่
เดี๋ยวก็
เราก็สิเลี้ยง
จะบ่ได้มาเลี้ยงนะมื้อนี้นะ นี่คือบ่เมือ
พอเกี่ยวหญ้าให้มีเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงนี้
เออข้าวเขาจะมางามแท้พี่น้อง อันนี้ข้าวเขาได้พี่น้องเขาดำน้ำหนังนะ งามงามพี่น้องจ้า โอ้เขียวทุ่ม บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ อืม ข้าวนาเฮาพี่น้องมีแต่หญ้า ว่าสิมาลกก็ยังบ่ทันได้ลกจ้าพี่น้องเอ๋ย ลกให้ลุ่มนะ ส่วนสามีมาลกยังบ่ได้ลกซ้ำ ป๊าดพอแล้วว่าซั่นพี่น้อง เบิด อันนี้คือเกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ มันกินอยู่ติ
กินงานแม่
หญ้าแก่ๆนั่นเนี่ยได้
ฮะ
หญ้าแก่ๆนั่นเนี่ยนะ
อืมมันกิน
ตั้งใจมันตายหิวไปจาก
เป็นไง
พี่น้องหญ้านี่มันก็กิน ปกติเนาะมันหิวแล้วมันก็กินสิ อันนี้หญ้าใบคายพี่น้องเขาเอิ้นเนาะ บางคนก็สิจักเอิ้นหยังหญ้าคือเขาเนาะ ปีกายในหญ้าอันนี้แหละเต็มให้หน้านะ
นั่นแหละงัวเขากินนั่นแหละพี่กายนะก็ไม่เกี่ยวอ่ะ
ปีกายนี่สะเอิดบ่ได้มาดำนาซอยเพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นนะพี่น้อง อยู่บ้านนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะคะ เพิ่งมาตอน คุณย่าเสียเนาะ จะเมื่อเราจะสิมาใหม่บ่
แม่น
สิมาหยังบัดนี้
ได้
<laughs> จะมาหยัง <laughs> จากกะสดิเนาะ
เต็มบ่ น่าจะบ่เต็ม
มันไปอยู่ข้างพุ่น
น่าจะบ่เต็มปานใด
ประเดี๋ยวจะเกี่ยวใหม่อีก โอ้ยเต็มอยู่ดอก บ่เต็มเมื่อแล้วก็ว่าวอีกป่ะ เกี่ยวหญ้าก็บ่เต็มซอบ
อืม
ได้ครึ่งเดียว
เราก็เว้าอีกแล้ว
ได้ครึ่งเดียวเอง เกี่ยวคนเดียวพี่น้องคะ สามีหนูเป็นคนขยันค่ะพี่น้องคะ มีงานการสร้างนี่เฮ็ดได้เบิดพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดได้ทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง ยกเว้นบ่อยากเฮ็ด แม่นบ่
แม่ เออ
เรื่องอันเรื่องดำไร่ดำนาเนี่ยบ่ปานใดพี่น้องคันเรื่องตึกแหเล่นน้ำนี่โอ้ยที่หนึ่ง แม่นบ่ มักแฮง
ยอด
ใส่เกี่ยวจ้ะเด้ มักแฮงเรื่องเล่นน้ำนี่พี่น้องเอ้ย จะน้อยน้ำแกงอีกรอบนี่ก็สิแล่นเล่นอีกแน่เนาะ
วันนี้เราก็จะไปเล่นน้ำ
สิไปเล่นอยู่ไส
บ้านนาบ่อ
ไปเล่นกับไผ
ฮะ
ไปเล่นกับไผเล่นกับสาวติ
มอสไปกับมอส
สองคนนะ
แม่น
โอ้สองคนก็สิไปเล่นพี่น้องจ๋า นางเพิ่งมาแต่เลี้ยงวัวนะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วเนาะ โซยก็เพิ่งซักเครื่องแล้วซักเครื่องทั้งสามมื้อเลยพี่น้องเอ้าเกี่ยวอีก
ยังไม่เต็มเท่าไหร่
แล้วก็สิละกระสอบไปให้นาง โอ๊ย
ข้าวก็มีอยู่ผสม
เกี่ยวหญ้าเอาเข่านะพี่น้องไปเบิ่งกว่า
มันก็คงมีแต่หญ้าหลายกว่าเด้
อยู่ตรงกลางเนี่ยเด้สามี มีแต่หญ้าเด้ทางกลางนะส่วนหลายนะข้าวบ่ได้มีได้
น่าจะมี
ผู้ฟังชูๆนะมีแต่หญ้าเด้พี่น้อง
เอา พังนี้เบิด
กล้ากับหญ้าใบมันสิบ่คือกันพี่น้องกล้ามันสิเขียวกว่าต้นข้าวมันจะเขียวอันนี้เป็นตะกร้าที่เราหว่านแต่ว่าหญ้าเกิดแต่ก็เลย อันบ่ได้อันรกเบิดพี่น้องเอ้ยเมื่อย แต่ก็บ่ได้ดำใส่ อืม เกี่ยวหญ้าแล้วแล้วนางก็สิเอาเมืออัน เด้นำเบิ่งบ่เตรียมโตแล้วบ่นั่นน่ะ
ฮะ ไป
นะ
ย่างย่างกำลัง
ท่าแป๊บท่าแป๊บเพิ่นสิไปเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยมืดครึ้มแนวนี้ก็ไปเล่นน้ำคนละเงิดคนละง้อน้ำผัวเอ้ย
แนวเสาะแนวมา
บ่ให้ข้อยไปเล่นน้ำติ
จ้ะ
เอ้า พะจิจาก บ่ให้ข้อยไปเล่นนำมะ พาสิหัว
เอา ฮะ ไป กำลังจะเต็ม
ถามว่าบ่ให้ไปเล่นนำบ่เพราะว่าหัวพี่น้องเอ้ย ให้ไปก็ให้ไปบ่ให้ไปก็บ่ให้ไปตั่วเนาะก็สิว่าหัวขวัญ
รถเราไม่ได้เอาไปเพราะว่าซาเล้งเรามันโซ่ตกโซ่ขาด
เจ้าบ่ทันได้แปลงติ
ยัง
ก็คือบ่ไปแปลง มีเงินแปลงอยู่
ไม่ ขิงเอาเองก็ได้ มันโสยานซื่อๆ
ตอนนี้นายกำลังจะแบกมือ ไหวอยู่
หนักหนักหนัก
ยกใส่หัวตั้งใส่หัวแล้วก็ย่างไปโลด ไปละครับพี่น้องค่ะ
เราจะขี่รถดีนะไป
เด้รถเอามอสเด้ไปไปนำกันนะ
ว่าเอาหยามาส่งก่อนไป รถเอามันขี่ก็ได้ครับ
แล้วก็หัน
ไปแน่บอส
ก็ไปพร้อมกันเด้ เอาหญ้าไปส่งแล้วก็เอารถขึ้นมาเทื่อเพิ่นมีแนวอยากไป พี่น้องหญ้าหลายหลายจักมื้อจั่งสิมาลกมื้อนี้เป็น วันพระก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาลกพี่น้อง เขาเอื้อยว่าสิลงมาลกแต่ว่าเออลืมลืมว่ามื้อนี้วันพระเนาะ ก็เลยบ่ได้มาลกเอ้า เข้าไปจั่งซั้นเลยติ โอ๊ย นี่ก็เป็นโรงสีข้าวโอ้กบบังฮุง บรรยากาศยามเช้าเนาะครึ้ม อันนี้หน้าเราจะเหมือนงามแต่พี่น้องยอมรับว่างามบัดนี้ หน้าเราก็งามคือกันนั่นแหละ หน้าเพิ่นงามก็บ่สู้หน้าเราดอกเนาะเรากินข้าวหน้าเราเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินข้าวหน้าเพิ่น หน้าเพิ่นสิงามจั่งใดก็หน้าเพิ่นเนาะบ่แม่นหน้าเราเราก็บ่ได้กินนำเพิ่น อืมคอกวัวคอกควาย ไปแล้วพู้นฮอดเรือนเลย บรรยากาศนะโอ้ยบักจีดายังยังอยู่เลยพี่น้องนะบรรยากาศยามเช้านะคะมันบ่แน่นเช้าติบ่นี่ก็สิบโมงแล้วพี่น้องก็ยังสิว่าเช้าอยู่เนาะบรรยากาศยามสายๆแต่ว่าสิบโมงแต่พี่น้องบรรยากาศเฮาอันมันบ่เห็นแดดพี่น้องเอ้ยมันเห็นตั้งแต่ขี้เมฆครึ้มฝนจะตกค่ะพายุเข้าหลายวันแล้วไม่ตกตกแบบอ๋อพลาดอีกตกแบบประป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 ะแปลกน้อยเดียวแล้วก็เศร้าอ่ะแต่ก็มืดครึ้มตลอดนั่นนี่แหละไม่อยากสิว่าสิว่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าสดชื่นนะคะยามเช้ายามสายกันแบบนี้ก็แบบบ่ฮ้อนแดดพี่น้องเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยบรรยากาศอยู่บ้านก็โทรมาบอกว่าบ่ไปซิดเบ็ดติบ่ไปคิดเบ็ดหวาเฮียไม่ไปคิดเบ็ดหรออ้าววันศีลก็เลยไม่ได้ไปนะคะบอกไว้วันนี้คุณพ่อก็มาด้วยบ้านหลังสีเขียวถ้ามาเล่นกับน้องสาวรีบหาลูกสาวดีเนาะนะคะบรรยากาศยามเช้าเฮาทางนั้นเสียงดังก็คือห้องสีขาวพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาแน่ไปทางใดก็สิมีแต่สีเขียวดอกพี่น้องเนาะยามไร่ยามนาจังซี่เนาะปูนสีเขียวทั่วบ้านทั่วเมืองเลยพี่น้องเอ้ยเขาดำไร่ดำนาเนาะอันนี้คือเลี้ยงวัวมาแล้วนะคะมาผูกไว้พี่น้องกินน้ำกินน้ำในก็มาผูกกินบ่ได้อิ่มไปได้ได้งัวกันเนาะอันบอนผูกกับร่มหมักซิดาพี่น้องเอ้ยเอาหมักซิดาไปกินจากหมากสมัยยามนี้มันมีนอนแต่ว่าระมัดระวังเราจะเอาหมากที่มันไม่สุกนะคะหมากที่มันพอดีพอดีกินนี่ก็มาผูกไว้จังซี่แหละพี่น้องเบิ่งหมากซิดากะพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงผู้ไปสิขึ้นเอาเนาะอลีอลอสามีก็ไปแล้วอยากได้ลูกนี้อ่ะสามีก็ไปแล้วเอากระสอบหญ้าไปส่งให้เขาแล้วที่จริงมันก็มีหลายลูกเด้พี่น้องหมากซิดานะไปเปลี่ยนสีผมใหม่แล้วพี่น้องมันตกสีแล้วอืมกลายเป็นสีเขียวเขียวแบบสีอันแมงเงานะพี่น้องอีกสองสามวันนู่นสีนี้ไม่น่าเข้าหน้าเลยแบบมืดทึบเลยนะเจ้าของก็มืดเลยโอเคพี่น้องเอ้ยอืมอีกสองสามวันก็จะไปแล้วไปทำสีผมนะคะคุณอาวจะมาวันไหนยังไม่รู้นะคะคุณอาวไม่อยู่ก็ช่วงนี้ก็ช่วยดูแลกันทำเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้กับข้าวกับน้ำซอยกันพี่น้องเอ้ยก็ตามมีตามเกิดพี่น้องบางทีก็หาได้ก็ได้กินบางทีหาไม่ได้ก็ไม่ได้กินปกติคุณอาวอยู่ก็จะช่วยเออคุณอาวแบบเกาะคุณอาวกินไงคุณอาวไปตลาดไปโน่นนี่นั่นก็จะซื้อมานี่คุณอาวไม่อยู่นะคะต้องดูแลตัวเองดูแล อันคนในบ้านหลังสีเขียวด้วยอันแบบว่าดูแลนำกันช่วยกันดูแลนะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องค่ะมานี่ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านสีเขียวทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ